ต้องถ่าย cosmetics ด้วยนะคะ ตอนแรกตอนแรกคิดว่าวันนี้จะเสร็จทุกอย่างแบบแค่มาปฐมนิเทศมา orientation แล้วก็มากินข้าวเที่ยงแล้วก็กลับบ้าน แต่ว่า ตอนนี้ก็คือ ต้องแต่งหน้าแล้วก็ไปถ่าย cosmetics photo shoot ทุกคนไม่นอนกันเหรอคะ ชอบลุควันนี้ไหม ทุกคนลุควันนี้โอปอไม่ได้เหมือนเบาะรถตู้นะ มันคือปลาตะเพียน ความจริงแล้วชุดมันก็ ดีไซเนอร์ก็อาจจะไม่ได้คิดว่าเป็นปลาตะเพียนหรอกแต่ว่า โอปอคิดโอปอเลือกเพราะว่ามันเหมือนนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ เออมันก็มีความเป็นกิมมิคความไทยเล็ก ๆ ที่โอปอเชื่อว่าต่างชาติหลาย ๆ คนก็น่าจะไม่รู้ ว่าแบบปลาตะเพียนคืออะไร เมื่อเช้าฉันก็ต้องมานั่งอธิบายว่าแบบ what is ปลาตะเพียนนึกออก เมื่อคืนนอนไปแค่3 ชั่วโมงครึ่งเองค่ะ เพราะว่า เราออกจากงานประมาณเที่ยงคืน กว่าจะถึงโรงแรมก็ตี 1ซึ่งว่าปอไม่มั่นใจว่าทำไมถึงใช้เวลานานขนาดนั้นในการแบบว่าขับรถกลับไปที่โรงแรมอาจจะเพราะมันไกลมั้งเพราะว่าขาไปปอก็หลับขากลับปอก็หลับนะคะ เสร็จแล้วก็กว่าจะขึ้นห้องกว่าจะล้างหน้าอาบน้ำก็แบบได้นอนตี 2:30แล้ว แล้วก็ตื่น รอบแรกตอนความจริงอาจจะตื่นตี 5:30แต่ว่าตื่นมาเราไม่ไหวจริงๆทุกคนก็เลยนอนต่ออีกครึ่งชั่วโมงนะคะก็ประมาณแบบ6 โมง โมงตาหายหรือยัง บางทีมันก็ยังแดงๆอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้ที่ คุณมาริโอเขาขึ้นพูดอ่ะเขามีช็อตหนึ่งที่เขาบอกว่า ให้ระวังเรื่องสุขภาพเพราะว่าอยู่ที่เมกะคือ altitude อ่ะมันสูงมากน่าจะประมาณ7,000จากน้ำทะเลได้มั้งระดับน้ำทะเล แล้วทีเนี้ยมันก็จะมี side effect ก็คือแบบ dehydration หรือว่าแบบ dizzy แล้วเขาก็พูดว่าตาแดงด้วยนะคะปอก็เลยคิดว่าเออหรือว่าเหตุผลที่ตาแดงมากๆ น่าจะเป็นเพราะว่าอยู่ในระดับ แบบน้ำทะเลสูงด้วยไหม แล้วเส้นเลือดฝอยมันแตกเหรอไม่รู้ดิ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อยากให้เขาเรียกไปแล้วนะคะ จะได้รีบทำทุกอย่างให้เสร็จ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทุกอย่างเสร็จภายใน lunch เขาจะพา บางส่วนกลับไป ตอนบ่าย 3นะคะโอปอก็จะกลับไปที่ห้องเตรียมตัวดินเนอร์อะไรแบบนี้ได้ And there's so much to pack. เดี๋ยวจะกลับไปแพ็คของที่จะส่งออกไปให้ทีมนะคะ เพราะว่าไม่ชอบของเยอะอะมันไม่ได้ใช้แล้วมันอยู่ในห้องอะว่ารู้สึกว่ามันรกอะโอปอก็ลืมไปเลยแบบโอปอไม่รู้ว่าต้องถ่าย cosmetic ด้วยโอปอนึกว่าแบบแค่เลือกระหว่าง cosmetic กับ skincare. I should have come earlier to get the queue. แต่ไม่เป็นไรนะคะ รอได้ พี่มีภู พี่มีภู รอแต่งอะไรอ่ะ รอแต่งหน้าอะไร glam หรือว่า cosmetic ใช่ปะโอปอก็เพิ่งรู้ พี่เลี้ยงเพิ่งบอกว่ายังมีต้องถ่าย cosmetic photoshoot ด้วยต้องไปรอแต่งหน้า ตอนแรกนึกว่าเสร็จแล้ว นึกว่าเขาให้เลือกระหว่าง cosmetic กับ skincare แต่ว่าต้องถ่ายสองอย่าง เออ I'm hungry. ฮะ นิดนึง โอปอกินกาแฟไปแล้วแก้วหนึ่งแล้วก็ที่ห้องอีกแก้วหนึ่ง ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะแต่งหน้าเสร็จแล้วจะไปกินมาม่ามาม่ามา หรือกินก่อนดี I just found out that I have to do the cosmetic photo shoot.
Oh, so they confirmed that you have it's a must.
That still have left. Yeah, it's confirmed that I have to do it. So I'm
See?
here now.
I thought you probably
I thought I finished everything because I asked the staff the other day and they were like, "Yeah, you're fine, you're free, blah blah."
you're done. But at least you found out.
Yeah, true.
You just like get them to sign.
Uh-huh.
Yesterday they didn't
Oh, how much do you have left?
I still have to do
How many did you get done?
probably seven.
Oh, that's a lot.
Yes, I still have four,
Yeah.
three or four. Just like all the shooting.
Overall is 13.
The fitting I already done already.
Ah, okay.
So the shooting, all this.
Okay.
Take another day maybe.
Good luck.
<laughs>
<laughs> I'm gonna have instant noodle because it's lunch and I haven't had breakfast. Love, do you mind if I leave my stuff? I'm just gonna go cook. ที่นี่เขามี station อุ๊ยรองเท้าจะหลุด มี station กาแฟนะคะ เดี๋ยวโอปอจะไปขอน้ำร้อนเขา จะไปขอน้ำร้อนเขาแล้วก็ต้มมาม่ากิน Hola. Hi. Can I please have some boiling water in here? But una momento.
Hola, ¿tú tienes agua normal?
Ah, hay una en la estación. Can I speak in English or
Como tú quieres.
there is a station over there where is the makeup, so you can take some water.
Ok. Makeup. Ah, sí.
You can grab some water.
Perfecto.
Yes, no worries.
Gracias.
Sí, ya, ahorita ya me Sí, o sea, yo creo que está no
แต่เดี๋ยวคงต้องนั่งกินแบบข้างนอกนะคะ
pero están comiendo igual es la vergüenza porque sí, mano, o sea, ella también sabe. El problema es que queda aquí y empiezan a mezclar, a mezclar, a mezclar. Y yo en una hora me voy. Pues ahorita lo que voy a hacer es
Ah, it's okay. I got. Muchas gracias.
pero necesito ponerle datos a mi
Hi. Have you had breakfast?
Me?
Yeah.
Yes. Yogurt. I'm healthy,
Oh, healthy?
but my coffee.
Fruit?
I need this. This my yes.
Yeah, you need, yes.
This is the best.
I need two of this for a cup.
I <laughs> I know.
I don't drink black coffee.
I know.
I'm having noodles right now because I didn't have breakfast.
I know. But it was okay. I love fruit. That's my favorite.
Yeah. Yeah.
Actually, I like tangerines. I can. Oh, they're gone already.
Uh-huh. You like guava?
Like,
It's different here from my
yes, I tried. Yeah. I saw this like a small one, right?
compared to my country. Yes, but in my country it's big, like an apple.
Ah, yes.
Yeah, and it's green.
I saw, and yes, it's green. It looks like it's a sour one, but it's not sour.
Yes, yes, yes. But it's not.
I know.
It's bland.
Yes. Yes, we have another, what kind of type of orange? It's really bitter, but it's
Mm-hmm. Tangerine, you call?
similar,
Uh-huh.
but it's a bitter orange. It's just bitter.
Bitter?
We use for cook, just to cook, but it's the smell is really good.
Ah, ah, that's why.
Yes. <laughs>
To the line, por favor.
Ahorita los veo, chiquillos.
Muchas gracias. Where can I get the water? Agua? Agua. Okay, gracias. Ah, okay. จะเอาน้ำได้จากไหน เพราะว่าต้องใช้น้ำตั้งด้วย <gasps> I left my coat here. No. เออมานั่งทานก่อนนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวไปทานตรงนั้นมัน <laughs> กลิ่นมันแรงไปนิดอยากได้น้ำอ่ะเดี๋ยวถามพี่เลี้ยงก่อน Hi. Hi, do you know where I can get water? They have just tea and coffee, like a water bottle. ไม่รู้ว่าเข้าไปได้ไหม คนดูเยอะมาก ยังไม่นอนกันเหรอคะ Hi, what are you doing? Your hair? Cute. เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอาน้ำมาให้ แต่ไม่รู้ว่าเดินเข้าไปได้ไหมค่ะ Thank you so much.
This is not water, but it's hydration.
Ah, good, good. Thank you very much. Muchas gracias. เลิศอุ๊ยได้กินบะหมี่กึ่งแล้ว ตรงนี้หนาวมากนะทุกคนเพราะว่ามันมีช่องแบบเปิดอยู่ แล้วเป็นอากาศแบบชั้น8อะ Hi.
You're so.
Yes, I'm having noodle right now because I didn't have breakfast.
Mira photo.
Ah. <laughs> Gracias. หอมมาก แต่ว่าถ้าไปตรงนู้นเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงว่าเกิดอะไรขึ้น Hi.
There's like 10 names in the list. It's gonna take a while.
A while to wait. It's okay. I'm having noodles right now, but my stuff is there on the chair.
Yeah.
I'm just gonna quickly eat and then I'll go wait there for the queue.
You don't have to eat quickly.
It's okay. I'll be around there, so they call me.
I just say like if you wanted to be there, you can.
Okay.
Like you don't be alone, but if you want to be alone,
Okay. Thank you, Valeria. Thank you so much. <gasps> แต่งหน้าอีก10คิว มีข้าวเที่ยงแต่ว่ามันเป็นสลัดอะทุกคนแล้วเดี๋ยวปออยากรีบทานให้เสร็จ คือข้าวเที่ยงที่นี่เขาทาน late นิดนึงค่ะ จะประมาณบ่ายโมงบ่ายสองส่วนใหญ่จะประมาณบ่ายสองที่จะได้ทานข้าว แล้วโอปอหิวเพราะยังไม่ได้ทานข้าวเช้านะคะ เพราะว่าเอาเวลาไปนอน ทีเนี้ยก็เลยคิดว่า แบบคือพกบะหมี่กึ่งมาก็เลยคิดว่า โอเคงั้นทานก่อนดีกว่า ระหว่างที่แบบเพื่อนเขาทานข้าวกันเราก็นั่งแต่งหน้าแล้วก็ถ่าย photo shoot everything too.
Oh, it smells so nice.
Hi, I'm having noodles right now. Thank you.
Smells so nice.
That's why I'm sitting here, because the smell is really strong.
Oh, it's so nice. I miss the smell.
Bon appetit.
Muchas gracias. There's a lot of stuff.
She said Monday they have more.
It's all over my room. Really?
Yeah, she said that. Monday's like, I'll come and get more. I don't even know what day is it today. <laughs>
I had to put it in my national costume luggage too.
Yeah?
Yeah, because I can't carry it. Too many. ใครก็ได้บอกแม่ว่า เอามาให้เพิ่มให้หน่อยนะคะ มีแค่สองอัน น่าจะหมดเร็วๆนี้ ทุกคนหิวเหรอ ลืมไปว่าที่ไทยตีหนึ่งเฮ้ยถ้วยหนึ่งไม่น่าพออ่ะ ทุกคนตาม MU อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ นอนดึกทุกวัน นอนดึกหรือไม่นอน เขากำลังเซ็ตสลัดกันพอดีเลย ก็คือเดี๋ยวทานอันนี้เราก็ไปทานสลัดต่อนะคะ Hi everyone. Yes, I've seen Chelsea and Myanmar. Tess. Hola.
Voy a piso 6 a tirar el agua y ahorita subo.
ที่นี่เขามีน้ำแบบนี้ด้วยนะคะ เป็น electrolyte แบบ เป็นน้ำที่ช่วยเรื่อง hydration ปิดฉลาก I didn't have breakfast because I chose to sleep. We were back at the hotel very late last night. I finished getting unready at like 2:30 a.m. And I needed to sleep, so. มีคนบอกให้ลุกไปเลอด้วยอ่ะ งงมาก ลิปของ Charlotte Tilbury นะคะ แล้วก็ gloss ด้วย Gala Camille Feels like home. อาหารที่เขามีให้นะคะ ที่กองก็คือของ Tasty Greens very good salad เป็นสลัดที่อร่อยมาก แต่มันเหมือนกินอาหารฝรั่งติดกันหลายวันอะก็พอไม่ไหวแล้ว อยากให้แม่ทำส้มตำให้ทานนะคะ แต่ว่าแม่พกปลาร้ามาด้วย แต่มะละกอที่นี่มันฝาดอะทุกคน มันออกฝาดฝาดขมๆนะคะ เพราะว่าเคยลองแบบทานของที่นี่แล้ว หรือมันเป็นแค่ลูกนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน อยากกินแบบ วันนี้เพิ่งบอกพี่หมีภูไปว่าอยากกินตำหลวงพระบางแบบ มะละกอเป็นเส้นๆแล้วก็กะปิแล้วก็ปลาร้ามะเขือเทศ กากหมู เสียดาย น้ำซุป จน โทรศัพท์มึงไม่อยู่ มันมีรสชาติอะ อยากกินน้ำเปล่า Sandwiches. โอเค พร้อมทำงานต่อแล้วนะคะ I just need a cup of noodles and I'm going. Sorry.
เขาเรียกเราหรือเปล่าเดี๋ยวนะ Thailandia โอเค โอเคค่ะ ทุกคนขอ end live ก่อนนะคะ Yes โอเค เดี๋ยวจะไปแต่งหน้าแล้วนะคะ โอเค with who อ่ะ
Tailandia.
See you around.